เห็ดเป็นแหล่งอาหารโปรตีนจากธรรมชาติ เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากผู้บริโภค เป็นอาหารประเภทผักที่ปราศจากไขมัน มีปริมาณน้ำตาลและเกลือค่อนข้างต่ำ เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเมื่อเทียบกับผักอีกหลายชนิด อีกทั้งยังมีรสชาติและกลิ่นที่ชวนรับประทาน ที่สำคัญ เห็ดยังให้คุณค่าทางโภชนาการและมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย เห็ดแต่ละชนิดจะมีคุณค่าทางโภชนาการแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของเห็ด ซึ่งส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับผักมีวิตามิน เกลือแร่ แต่โปรตีนในเห็ดจะมีคุณภาพดีกว่าในผัก ความสำคัญทางเศรษฐกิจ เนื่องจากสภาพอากาศของประเทศไทยมีความเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเห็ด การเพาะเห็ดจึงมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ ทั้งระดับครัวเรือนจนถึงระดับประเทศ ปัจจุบันเห็ดที่ได้รับความนิยมในการเพาะจำหน่ายได้แก่ เห็ดโคนญี่ปุ่น เห็ดนางรมฮังการี เห็ดนางฟ้าภูฏาน เห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดหูหนู เห็ดฟาง เห็ดเหล่านี้มีวิธีการเพาะและดูแลรักษาที่ต่างกัน ดังนั้นผู้ที่ต้องการจะทำอาชีพนี้ ควรจะเริ่มจากการเพาะเห็ดที่ดูแลง่ายก่อน ส่วนเรื่องความต้องการของตลาดยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก
ครับเห็ดเราเนี่ยนะครับเราสามารถทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้ทั้งนั้นนะครับส่วนใหญ่ถ้าเราอยู่ว่าหลังบ้านเราว่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับโดยที่ว่าหนึ่งนะฮะเราอาจจะไปซื้อก้อนมาก็ได้นะครับหรือว่าทำเองก็ได้นะครับซึ่งสะดวกที่สุดนะฮะอาชีพเสริมส่วนใหญ่นะฮะคนจะเพาะนะครับ200ก้อนถึง500ก้อนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจะไปซื้อมานะครับซึ่งซื้อมาเนี่ยราคาแพงไหมนะครับไม่แพงหรอกครับแต่นะครับเราต้องทำให้ผลผลิตได้จำนวนนะครับหรือว่าผลผลิตได้ มาตรฐานนะครับเช่นนะครับนางลมฮังการีนะครับหรือนางฟ้าภูฐานเราเนี่ยนะครับ1ก้อนนะครับมันจะให้ผลผลิตนะครับ3ขีดครึ่งนะครับถึง4ขีดนะครับต่อ1ก้อนนะครับซึ่งจะใช้ระยะเวลานะครับประมาณ 3-4 เดือนนะครับถ้าเป็นหูหนูนะครับก็จะประมาณ4ขีดนะครับซึ่งใช้เวลาประมาณ2เดือนนะครับ ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นก็ใช้เวลา1 ปีครึ่งนะครับจะได้เห็ด1 ขีดนะครับถึง1 ขีดครึ่งนะครับเราจะมองเห็นว่านะครับเห็ดพวกนี้นะครับเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ วิธีการเพาะเห็ดนะครับไม่ใช่วิธีการอะไรยุ่งยากมากนักนะครับเพียงแต่ว่าเตรียมอุปกรณ์สถานที่ให้พร้อมนิดนึงนะครับเพราะว่าเห็ดเนี่ยนะครับเป็นเชื้อราเห็ดเชื้อราเห็ดเนี่ยต้องการที่อยู่นะครับต้องการอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมสถานที่ให้เขา ถ้าเป็นเห็ดก้อนเขาเรียกว่าเห็ดถุงพลาสติกนะครับซึ่งเป็นเห็ดเศรษฐกิจนะฮะเช่นเห็ดเป๋าฮื้อเห็ดนางรมฮังการีเห็ดหูหนูพวกนี้ถือว่าเป็นเห็ดในถุงพลาสติกว่าเพาะยากไหมไม่ยากนะครับเพาะง่าย เราต้องเตรียมอะไรบ้างหนึ่งที่จะเตรียมโรงเรือนนะครับโรงเรือนเนี่ยไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะครับถ้าเรามีเล้าหมูเล้าไก่เก่าๆนะครับเราก็สามารถดัดแปลงเอามาเป็นที่อยู่ของเห็ดได้นะครับหรือเป็นโรงเรือนของเห็ดนะครับหรือจะสร้างใหม่นะครับก็สร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่มันมากมายมากนักหรือดีมากนักเพียงแต่ว่าขอให้รักษาความชื้นอุณหภูมิอากาศให้ได้นะครับและก็สะดวกปฏิบัติงาน โรงเรือนเห็ดที่เหมาะสมเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยไม่อึดอัดไม่อบอ้าวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอบอ้าวไปเห็ดก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับเพราะจะทำให้ผลผลิตเห็ดเนี่ยมันตกต่ำลงนะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับที่เรา จะใช้นะครับสมมุติว่าเรามีข้างบ้านชายคาบ้านนะครับก็เอาเราจะมากันลมกันแดดนิดนึงนะครับสามารถวางก้อนเห็ดและก็เพาะเห็ดไปอาชีพเสริมได้ พื้นที่ในการเพาะเห็ดนะครับเหมือนกล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้เนี่ยนะครับเพราะว่า ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับพื้นที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยครับขอให้ถ้าอยู่ในสภาพที่เป็น มีร่มเงาจะค่อนข้างดีกว่าลักษณะของโล่งแจ้งนะครับการที่มีร่มเงา เช่นนะครับ เล้าไก่เก่าๆนะครับเล้าหมูนะครับโรงรถนะครับอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่เราต้องเตรียมนะครับ แล้วก็มีชั้นอยู่ภายในนะครับชั้นนั้นมีอยู่หลายแบบนะฮะเช่นชั้นตัว A นะครับ ชั้นตัว R ตัว S นะครับหรือชั้นคอนโดนะครับหรือชั้นแขวนนะครับซึ่งเราก็เตรียมพวกนี้ไว้ที่เป็นที่อยู่ของเห็ดด้านข้างของโรงเรือนนะครับเราต้องการความชื้นที่หนีหายนะครับปกตินะครับเราจะใช้สแลนเพราะเป็นของราคาถูกนะครับหรือจะใช้วัสดุพวกจากก็ได้นะครับแต่ต้องปิดเปิดได้ระบายอากาศได้สแลนถือว่าทำกันส่วนมากเพราะราคาถูก ครับเมื่อเรานำเห็ดไปไว้ในโรงเรือนเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องดูเห็ดนะว่าเห็ดเดินเต็มไหมคำว่าเดินเต็มนะเชื้อต้องเดินจากข้างบนโดยถึงข้างล่างโดยสมบูรณ์ไม่มีการปนเปื้อนเราถึงจะเปิดจุกนะครับให้ทำการรดน้ำให้ความชื้น วันหนึ่งประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ คราวนี้เราดูถ้าความชื้นมันมากเกินไปเนี่ยความชื้นจะไปขังอยู่ที่หน้าก้อนทีนี้แสดงว่าความชื้นมากเกินไปทำให้เห็ดเนี่ยมันไม่เจริญเติบโตหรือรวมตัวจากเส้นใยเป็นดอกเห็ดได้นะครับถ้าน้อยเกินไปเหมือนกันความชื้นตัวนี้ เส้นใยเห็ดก็ไม่รวมตัวเห็ดก็ไม่เกิดการออกดอกนะครับ วันนี้เราลดนะฮะ 3-4 ครั้งต่อ 1 วันเนี่ยนะครับถ้าเป็นเห็ดนางรมฮังการีเนี่ยนะครับหรือเห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ย ประมาณ 6-7 วันเนี่ยมันก็จะเริ่มออกดอกต่อไปอีก 2-3 วันเนี่ยก็เก็บออกหรือเก็บผลผลิตได้นะครับ ถ้าเป็นเห็ดตัวอื่นเช่นเห็ดคนญี่ปุ่นเนี่ย มันต้องมีเวลาถึงรดน้ำนะครับประมาณถึง 7-8 วันนะฮะเห็ดถึงจะเกิดดอกซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับแต่เห็ดหูหนูเนี่ยฮะต้องรดน้ำนะครับมากเป็นพิเศษนะครับต้อง10 กว่าวันนะฮะถึงจะเกิดดอกนะครับ เห็ดแต่ละตัวก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่าเราจะจัดการแต่ละตัวเนี่ยเราต้องดูว่าเห็ดแต่ละตัวเนี่ย จะออกดอกระยะเวลาการออกดอกเนี่ยจะรวมตัวจากเส้นใยเป็นดอกเห็ดเนี่ยใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันนะครับ ครับการให้น้ำเห็ดเนี่ยนะครับบางทีเราไม่เวลาเนี่ยนะครับ บางครั้งนะฮะคนที่ไม่เวลาจริงๆนะครับออกไปธุระ นอกบ้านนะครับบางคนก็นะฮะตั้ง timer นะครับตั้ง timer ให้น้ำเนี่ยให้ความชื้นนะครับก็เป็นการวิธีการสะดวกแต่ว่าถ้าเราอยู่นะครับเราสามารถจะให้น้ำเองเนี่ยมันสามารถที่มองเห็นว่าจุดเด่นจุดด้อยที่ว่าเอ๊ะตรงนี้ให้น้ำทั่วถึงไหมนะครับหรือตรงนี้มีโรคแมลงไหมอะไรพวกนี้ครับถ้าเราปฏิบัติด้วยตัวเองเนี่ยเราสามารถจะมองเห็นจุดเด่นจุดด้อยต่างๆที่เกิดขึ้นกับเห็ดได้นะครับ ส่วนใหญ่นะเราจะให้น้ำเห็ดเนี่ยไม่ค่อยเพียงพอกันนะครับเพราะไม่เพียงพอเนี่ยฮะการรวมตัวจากเส้นใยดอกเห็ดเนี่ยก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับเพราะไม่เกิดเห็ดผลผลิตเห็ดก็ตกต่ำนะครับ สำหรับผลผลิตที่ได้มานะฮะเราจะจำหน่ายที่ไหนปกติในเห็ดเราเนี่ยครับเป็นเห็ดที่ ขายง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นอาหารสุขภาพนะครับที่ไหนไหนก็ต้องการนะครับเราสังเกตดูนะครับในตลาดนะครับหรือดูที่กินเจเนี่ยเห็ดเราเนี่ยจะมาอันดับหนึ่งนะฮะมากกว่าผักนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกว่าตลาดจะไปไม่ได้นะครับ โดยปกติแล้วนะฮะที่เราทำเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพรองนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีคนมารับหรือถ้าคนไม่รับเราก็ส่งตลาดนะครับซึ่งราคาของเห็ดแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับเช่นเห็ดคนญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่ราคาแพงทำไมถึงราคาแพงก็เพราะว่าเดือนหนึ่งเขาออกครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานเห็ดนางรมฮังการีเนี่ยครับ7 วันถึง 10 วันเขาออกดอก1ครั้งนะครับซึ่งเดือนหนึ่งนะครับ ก็จะออกดอกประมาณ2ครั้งนะครับ ซึ่ง เราสามารถจัดการในการจำหน่ายนะครับได้ทันการนะครับแต่ถ้าเหลือนะครับเราก็ทำการแปรรูปนะครับหรือเพิ่มมูลค่าเข้าไปนะครับเช่นทำน้ำเห็ดทำแหนมเห็ดทำเห็ดสวรรค์นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นการยุ่งยากหรือว่าการตลาดนั้นจะไปไม่ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ายังไงไงเห็ดเราเนี่ยครับสามารถ ที่จะจำหน่ายได้ทั้งนั้นนะครับไม่เคยเห็นเห็ดที่เหลือในตลาดนะครับ ครับเมื่อเราเข้าใจเห็ดนะครับเรารู้จักนะครับว่าเห็ดนะครับเขาเติบโตมาได้อย่างไรนะครับ เราสามารถเพาะเห็ดได้ด้วยเห็ดที่มีคุณภาพนะครับ และมีคุณภาพสูงนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเพาะเห็ดได้นะครับ เพราะเรามาเพาะเห็ดกันเถอะครับ อาจจะเสริมสร้างอาชีพให้เราและก็เป็นหาสุขภาพครับ ขอขอบคุณครับ
จากเนื้อหาวิดีทัศน์ที่ได้รับชม เป็นเพียงภาพรวมในการเพาะเห็ด แต่สิ่งสำคัญที่สุดในการเพาะเห็ดก็คือ ความรู้ ความเข้าใจ เพราะเห็ดเป็นพืชที่ไม่เหมือนกับพืชชนิดอื่น ต้องการการใส่ใจและดูแลอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุณหภูมิ ความชื้น การให้น้ำ หรือโรงเรือนที่มีความสะอาด องค์ความรู้ต่างๆ เหล่านี้ ท่านสามารถหาข้อมูลและศึกษาก่อนลงมือเพาะเห็ดได้ และถ้าท่านสนใจต้องการศึกษาหลักสูตรการเพาะเห็ด สามารถเข้ารับการฝึกอบรมการเพาะเห็ดได้ที่สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมกำแพงแสน ตำบลกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โทร 034-281-651-2